Keyword ไพ่ทาโร่ Minor Arcana ชุดไพ่ถ้วย 14 ใบนะครับ ชุดถ้วยนี้นะครับไพ่ถ้วยเป็นเรื่อง เกี่ยวกับธาตุน้ำ เป็นเรื่องอารมณ์ ความรู้สึก ความรัก ความสัมพันธ์ นะครับ ก็1ถ้วย เป็นเรื่องการเริ่มต้น ของความรู้สึกอารมณ์ของตัวเรานะครับ ความพึงพอใจ ความสุข แรงบันดาลใจ งานสร้างสรรค์ งานเกี่ยวกับอาหาร โรงแรม นะครับ ก็จะเป็น1ถ้วย ทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเรา นี่คือ1ถ้วย ต่อไป2ถ้วย 2ถ้วยก็คือจาก1ถ้วยเป็น2ถ้วยละ ก็จากตัวเราก็จะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ดี การคืนดี แฟน คู่ครอง การทำสัญญาที่น่าพึงพอใจ แล้วก็ในเรื่องความรักก็มีโอกาสที่จะได้เจอคู่นะครับ ได้แฟน ได้คู่ครอง ได้คู่ชีวิตนะครับ ต่อไป3ถ้วย 3ถ้วย ทีนี้ก็เป็นเรื่องจาก1มา2และเป็น3 3ก็เป็นเรื่องสังคม ก็จะเป็นการ เฉลิมฉลอง การสนุกสนาน การล่าเริง การได้รับรางวัล การชิงดีชิงเด่น พออยู่ในสังคมก็จะมีทั้งในแง่บวกก็คือเฉลิมฉลอง สนุกสนาน แต่ในแง่ลบก็อาจจะมีการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันได้นะครับ ดูจากรูป แย่งก็ถ้าในแง่ดีก็แบบเฉลิมฉลองช่วยกันชูแก้วถ้วยขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดในแง่ลบก็แบบแย่งกันจะชูถ้วยให้สูง ดูนะครับ ตามรูปมีการเขย่งกันด้วยนะครับ ต่อไป4ถ้วย เป็นเรื่องความไม่พึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ หรือไม่รู้สึกดีที่จะได้ในสิ่งที่มีใครมาหยิบยื่นให้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีความสงสัย อารมณ์แปรปรวน อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ก็เข้าข่ายที่ว่าที่ได้ไม่ชอบ ที่ชอบไม่ได้ นะครับ ก็จะเซ็งๆ เป็นไพ่ที่แบบขึ้นมาจะอารมณ์จะแบบเบื่อๆ เซ็งๆ นั่นเอง ต่อไป5ถ้วย 5ถ้วย เป็นเรื่อง ความเศร้า ความโศก ความที่เหมือนกับจมอยู่กับอดีต นะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นความทุกข์ ความผิดหวัง ความคิดที่เหมือนมีความเครียดวนไปวนมามีความซึมเศร้าอยู่นั่นเอง ก็คือคำแนะนำเมื่อได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องเหมือนแบบว่าอดีตผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ตอนนี้ให้ดูปัจจุบันแล้วมองอนาคตแล้วลงมือทำเพราะมันติดอยู่ในความคิดเราต้องมีการกระทำมาช่วยนะครับ ต่อไป6ถ้วย6ถ้วยเป็นการ ย้อนอดีต เหตุการณ์เก่าๆจะกลับคืนมา หรือการรอคอย หรือถ้าถามว่าของหายจะได้คืนไหม ใบนี้ก็ตอบได้เลยว่าจะได้คืน หรือไม่ได้เจอคนนี้มาตั้งนานแล้วจะได้เจอไหม ความรักเก่าๆจะกลับคืนมาไหม ก็ใบนี้ก็เรียกได้ว่าตอบว่า yes หรือว่ากลับคืนมานั่นเอง หรือมองอีกแง่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องรักต่างวัย นะครับ เป็นไพ่ของแห่งกาลเวลานะครับ เลข6ทุกใบเลย ต่อไปใบที่7แล้ว7ถ้วย เป็นเรื่องจินตนาการ ความฟุ้งซ่าน สับสน ความหลงไหล การลังเล การที่จะต้องตัดสินใจหรือต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ยังเลือกไม่ได้สักที สำคัญก็คือต้องลงมือนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นก็คือจะเอาแต่แบบ คิดโปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์แล้วไม่ได้ลงมือทำอะไร แล้วมันก็จะ เหมือนอยู่แต่ในความฝัน เหมือนอยู่แต่บนท้องฟ้า ไม่มีอะไรจับต้องได้ แล้ว เวลาผ่านไปแล้วก็จบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับคำแนะนำของใบนี้ก็คือต้องลงมือทำ นะครับ เลือกและลงมือทำครับผม ต่อไป8ถ้วย8ถ้วยเป็นเรื่องของความท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจ การพลัดพราก การเดินทางจากไป การโดดเดี่ยว หรือการแยกกันอยู่ หรือ บางกรณีก็คืออยู่ด้วยกันแต่เหมือนต่างคนต่างอยู่ นะครับ เป็นภาวะที่แบบ ใจมันหมดอะไรอย่างเงี้ย หรือจริงๆจริงๆเหมือนกับว่าหมดในความรักแต่ก็ความเป็นเพื่อนยังมีอยู่ก็ยังอยู่ร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นภาวะที่จะต้องเหมือนกับ แนะนำว่าต้องหาอะไรใหม่ๆ มาร่วมกันทำแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นครับ ต่อไป9ถ้วย9ถ้วยก็เป็นเรื่องความพึงพอใจ ความแบบ มีความรัก มีความสัมพันธ์เยอะ เยอะจนมันมากจนมันแบบ มันล้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบ ยังไม่ลงเอยกับใครสักทีอะไรเงี้ย หรือมีแบบ จะได้แล้วก็แคล้วคลาดอะไรเงี้ย ใบที่9แล้วจะ10จะ10แล้วก็ยังไม่สมบูรณ์สักทีอะไรเงี้ย หรือพูดในแง่ความโชคดีก็ถือว่ามีความโชคดี มีความหวัง มีความคาดหวัง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ นะครับ แต่ก็มีความ แปรปรวนมีความแปลกๆอะไรบางอย่างอยู่ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้ไปรวมกับ แนวไพ่ The World หรือ Devil หรืออะไรก็อาจจะพูดไปถึง เพศที่ไม่ระบุเพศสภาพ ก็ได้ด้วยใบหนึ่งนะครับ ต่อไป 10 ถ้วย ความสมปรารถนา ความสุข ความสมบูรณ์ สันติภาพ ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ดีๆนะครับ ใบนี้ ต่อไป Page of Cups เด็กถือถ้วย ผิวขาว น่ารัก การเรียนในระยะสั้น การเพิ่มเติมหาความรู้ใหม่ๆนะครับ ความรักแบบสดใสวัยรุ่นปิ๊งปังนะครับ ต่อไป Knight of Cups เป็นอัศวินถ้วย นะครับ ขี่ม้าขาว เดินเหยาะๆ อารมณ์ดี กำลังจะเอาความรักไปให้ใคร หรือกำลังจะมีใครเอาความรักมาให้ นะครับ ถือถ้วยก็ถือความรัก ถือความสัมพันธ์ เป็นเรื่องอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับความรัก หรือก็เรียกใบนี้เป็นใบหนึ่งที่ก็ ถ้าเป็น ก็บ่งบอกถึงแบบ มีความเป็นเจ้าชู้ได้บ้างเหมือนกันใบนี้นะครับ ต่อไป Queen of Cups ราชินีถือถ้วย ก็เป็นผู้หญิงผิวขาว นวล ใจดี แม่ศรีเรือน แม่บ้านแม่เรือน งานบ้านก็ได้ เอาใจก็เก่ง แต่ก็บางทีก็อาจจะมีอารมณ์แบบผู้หญิงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ด้วยความเป็นแบบ ผู้หญิงหรือกำลัง คิดหรือคำนึงหรือรอคอยเกี่ยวกับความรักอยู่นะครับ ใบนี้ ต่อไป King of Cups ราชาถ้วยนะครับ ผู้ชายผิวขาว ดูภูมิฐานใจดี ใจเย็น นะครับ แล้วก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ก็อาจจะมีความเจ้าชู้ได้เหมือนกัน เน้นใจดี นะครับ มีแต่ให้ ชายคนนี้มีแต่ให้เป็นนิยามของใบนี้ได้เลยนะครับ ก็จบ 14 ใบสำหรับไพ่ถ้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ